หลายคนคงรู้อยู่แล้วว่าอาหารไทยที่ชาวต่างชาติชอบมีอะไรบ้าง แกงมัสมั่น แกงเขียวหวาน ต้มยำกุ้ง และที่เมืองบังกาลอในประเทศอินเดีย มันก็จะมีร้านอาหารเอเชียที่ขายอาหารไทยกับอาหารจีนอยู่หลายร้าน เมนูอาหารไทยที่เราเห็นเป็นประจำ มีแทบทุกร้าน นั่นคือ แกงกะหรี่ไทย หรือ yellow curry ผัดกะเพราไก่ แต่ที่นั่นเขาใช้ใบโหระพาแทนนะ ใบกระเพราเขาไม่ค่อยกินกันเป็นอาหาร เพราะคนอินเดียเขานับถือใบกะเพรา เรียกกะเพราว่าตุลสี ซึ่งถือเป็นชายาองค์ที่สองของพระนารายณ์หรือพระวิษณุ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่กินกันเลย ใบกระเพราถูกใช้เป็นยาหรือชามากกว่า นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีแกงแดง หรือว่า red curry ก็คือแกงเผ็ดนั่นแหละ ที่สำคัญขาดไม่ได้ ผัดไทยค่ะ แต่ผัดไทยที่ประเทศอินเดียบอกเลย ทั้งหน้าตาและรสชาติ มันแตกต่างจากผัดไทยในประเทศไทยแบบ โอ้โห ฟ้ากระเหว เราก็อยากให้สามีได้ลองกินผัดไทยแบบ original ว่าจริงๆแล้วหน้าตากับรสชาติมันควรเป็นอย่างไร เราพาสามีไปกินผัดไทยในร้าน เอส แอนด์ พี พอพนักงานเอามาเสิร์ฟ สามีแล้วก็ทำหน้างง อะไรอ่ะ เราก็ตอบว่าผัดไทย สามีเราเอาช้อนส้อมเขี่ยกุ้งแห้งไปมาแล้วถามว่ามันคืออะไร เราก็ตอบว่า dry shrimp หรือว่ากุ้งแห้ง จากนั้นเขาก็เขี่ยใบกุ้ยช่ายแล้วถามว่ามันคืออะไร เราตอบ Chinese leek หรือว่าใบกุ้ยช่าย จากนั้นเขาก็ยังเขี่ยถั่วงอกแล้วถามว่ามันคืออะไร โอ้ย มึงก็ถามเก่งเหลือเกินนะ เราหันกลับไปตอบสั้นๆคำว่า กินใส่ปากเข้าไปซะ มันไม่ตายหรอก ถามเก่งอะไรเก่ง กลัวเมียจะวางยาพิษหรือไงวะ